สวัสดีครับจิ๋วๆกำลังกินข้าวหรอกกินมักกะโรนีหม่าม้าทำมักกะโรนีให้ค่ะ เพื่อนๆแปลกใจไหมว่าอะไรอยู่บนแก้มจิ๋วๆอ่ะ พี่ป๊อปติดสติกเกอร์ให้น้อง ใช่ไหมคะ
พี่ป๊อปก็ติดนะคะ
พี่ป๊อปก็ติด
แต่ขอเข้ากล้องหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ
แขนก็ติดหน้าก็ติด
<laughs> จิ๋วอร่อยไหมมักกะโรนีหม่าม้า กินเองแล้วทุกวันเนี้ย เลอะหมดเลย <laughs> จะมายิ้มทำไมอ่ะ <laughs> งง อยู่ดีๆมานั่งยิ้มให้ จิ๋วพี่ป๊อปร้องไห้ พี่ป๊อปร้องไห้อ่ะโอ้ยเสียใจอ่ะปอบหน่อย ว้ายระวังผมว้ายพี่ป๊อป
กินหน่อยได้ไหม
ป้อนพี่ป๊อปหน่อย
ขอไส้กรอกด้วย
หยิบเลยลูกพี่เหมียวหยิบเลย <laughs> อร่อยอร่อย
ว้าว เก่งจังเลย
เก่งที่สุดเลย <laughs> คนหนึ่งกินแป้งคนหนึ่งกินไส้กรอก
เห็ด นั่งอยู่ใกล้ๆน้องเหมือนทำ ASMR ได้ยินเสียงเคี้ยวใช่ไหม
งบเนี่ย <laughs> ใช่ ไม่มีมารยาทน่ะเคี้ยวเสียงดัง เวลาอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะตอนที่หม่าม้าเรียนอ่ะคุณครูก็จะสอนมารยาทใช่ไหม ห้ามคุยกันเวลาทานข้าวแล้วทุกวันนี้เราคุยไหมคุย <laughs> ห้ามเคี้ยวเสียงดังเราเคี้ยวเสียงดังไหมทุกวันดัง
อุ้ย ไม่แต่มันไม่ได้ดังขนาดนั้นตอนที่อยู่โรงเรียนกับเพื่อนเขาก็มีโควิดแล้วนะคะก็คือเขาจะกั้นเวลา
กั้น
แต่ยังไงคือเขาก็คุยกันอยู่ดี
ใช่ อร่อยไหมอ่ะอ้วนๆ มักกะโรนีของมาม่าทำง่ายๆก็คือใส่ซอสมะเขือเทศเหมือนสปาเกตตี้นั่นแหละ
น้องกินเห็ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่แปลกไหมแม่พยายามจะลองให้จิ๋วอ่ะเขาลองทานไส้กรอกแต่เขาไม่ทานไส้กรอกดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยไม่มีผู้แย่ง
ดีมากเลย <laughs> พี่ป๊อป คิดดังไปนิดนึง <laughs> นี่อร่อย
นี่อันนี้คือหัว
อร่อย
อันนี้คือหัวของเห็ดแล้วนะ
ค่ะ หัวของเห็ด <laughs> หัวเห็ด
ออกนะ
สติกเกอร์เต็มแก้มเต็มแขนเต็มขา อร่อยไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์กันเยอะๆด้วยนะมีคนเข้ามากดติดตามเราเยอะๆด้วยนะ โหอารมณ์ดีเชียว ขากระดิกติ๊กติ๊กติ๊กเลยอะจิ๋วๆอะ อร่อยไหมพี่เหมียวมาม่าทำมักกะโรนีอร่อยไหม มักกะโรนีของมาม่าเวลามาม่าทำอาหารบ้านเราจะไม่ใช้ผงชูรสใช่ไหมแต่ว่ามาม่าเชื่อนะว่าแบบ เครื่องปรุงรสอะไรต่างๆซีอิ๊วเลยมันก็คงจะมีแหละมันก็กลมกล่อมอะเนาะ
มันก็มีผล แต่ก็พยายามไม่ค่อยอยากให้มีเยอะเท่าไหร่
ใช่แต่ก็เลยไม่ใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสอะไรต่างๆเพิ่มอีก เวลาหมาม่าทำอาหารอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะถามสูตรใช่ไหมว่าเอ้ยอันนี้เขาก็คงแบบว่าเห็นว่ามันน่าทานแหละเขาก็เลยถามสูตรแต่ว่ามาม่าขอโทษทีเพื่อนๆน่ะคือมาม่าเวลาทำกับข้าวมาม่าไม่มีสูตรเลยเพราะว่ามันก็จะใส่ไปตามบางทีก็หวานบางทีก็เค็มบางทีก็อร่อยบางทีก็
ก็คือแบบให้หนูชิมด้วยแบบต้องการอะไรแบบ
<laughs> ใช่ เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช่หม่าม้าก็จะถามทุกครั้งเวลาทำกับข้าวก็จะเรียกไม่พี่ป๊อปก็ป๊าป๊านี่แหละเข้าไปในครัวแล้วก็มาให้ชิมแล้วก็ถามว่าขาดอะไรไหมเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ตอนนั้น หนูดูดแบบเหมือนดูดแบบเสียงเลยไหมเหมือนมีเสียงดูด
<laughs>
อืม
ไม่ออกมาลูกน้องนั่งทานดีๆก่อน
เริ่มเขี่ยเล่นแล้วเนาะ
ได้
เอาเห็ดไหมพี่ป๊อปป้อน เอาเห็ด
จิ๋วป้อนป๊อปหน่อย อืม
อ๋อเอาเส้นไม่เอาเห็ด
อาเอาใช่ค่ะแล้วก็ไม่กินไส้กรอกด้วยดีมากๆเลย
ดีมาก
ดีมากพี่ป๊อปบอกว่าดีมากเพราะไม่มีคนแย่งพี่ป๊อปเลยอ๋อ
โตขึ้นอาจจะชอบก็ได้
อืมโตขึ้นอาจจะชอบแต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่อยากกิน ลองเอาหมูเข้าปากน้องหน่อยลูก
ได้ กิน
อ่ะหมูกิน
หมูเนี่ยมันเล็กมันเล็ก
เส้นกิน ไส้กรอกไม่กินดีมาก
อะไรอะ
ให้น้องเคี้ยวให้จังหวะน้องเคี้ยวหน่อยสิเราดิก็ปุ๊บปุ๊บงาบเข้าไปเลย
ก็ตอนนั้นหนูให้หมูหนูก็อยากให้เส้นด้วยนะคะ
<laughs> จะได้กินแบบกลมกล่อมเข้าไปในคำเดียวใช่ไหม
นี่อยากให้มีเอาไหมหมูเอาไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย จิวยิ้มหน่อย
โอ้ย กินเลย
โอ้ยเปื้อนไปหมดแหละ เออ <laughs> ได้ยินไหมคะ <laughs> จิ๋วเขาแบบเลอเหมือนผู้ใหญ่เนาะมามารู้สึกอะเออ ใช่ไหมตลอดไม่ต้องล้วงเข้าไปลึกขนาดนั้นหรอกลูกมันไม่มีหนูเอาส้อมเปล่าเข้าไป
อืมจริง ไม่จากว่า หนูเป็นคนกวาดจานให้แบบว่า สะอาดนะ เอาแบบนี้
เอาให้เกลี้ยงๆด้วยนะจะได้ไม่ต้องล้าง
เนาะ
เอา
ไม่เอาไม่เอาหมูอะ
แต่จะกินเองหรือเปล่า ไม่อยากให้ป้อนอย่างเงี้ยหรอ โตแล้วว่างี้
ใส่
ตัวแล้วพี่ป๊อปไม่ต้องป้อนว่างี้ดู
นะ
กินเส้นเอายัดเข้าไปลูกโอ้เก่งมากเลย รู้ <laughs> ด้วยนะเฮ้ยเวลามันไม่เข้าปากก็จะใช้มือหนึ่งอ่ะยัดเข้าไปอีกเก่งมากเลย
อ้าว
นี่ขวบจะ7 เดือนเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
จะ 2 ขวบแล้ว หรือเปล่า
พี่ป๊อปจ้าจะ2 ขวบแล้วพูดอะไรได้มั่งอ่ะจิ๋วๆพูดหน่อยเรียกป๊อปสิ
อะปะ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 
<laughs> คำพูดทุกเช้าใช่ไหมที่พี่ป๊อปจดจำมากเลยคือแบบว่ารบกวนเวลานอนตอนเช้ามากตื่นเช้ามาอะปะอะปะอะปะปะเนี่ยในพี่ป๊อปทำนี่
อะปะอะปะอะปะ
<laughs> ไม่รู้ความหมายด้วยนะ แซ่บ <laughs> อะไรทำไมล้วงขนาดนั้นน่ะพี่เหมียว
บีบให้มันเหมือนมะนาวแบบ
โอ้ย
อันนี้เราบีบ เอา
เหลืออีกเยอะเลยในหม้อค่ะ
จิ้ม
<laughs> ดูจิ๋วดูจิ๋วอะไร <laughs> ที่สุดอะจิ๋วอะ
เมื่อวานได้ยินเสียงเคี้ยวเห็ดไหมคะ
ไม่ได้ยิน อย่าเคี้ยวเสียงดัง <laughs> พุ่นนะพุ่นนะ แหงออกแหงเห็ดใจ <laughs> เหมียวนี่ ดูน้องกินโอ้แม่ชื่นใจมากเลยเวลาทำกับข้าวแล้วลูกกินแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวคนโตนี่เลยจะโดนหนัก พุงโผพุงโผ <laughs>
อืม ไม่หอมโอ๊ย
อุ้ย
<laughs>
เขี่ย อาหารเขี่ยช้อนส้อมแล้วมันกระเด็นไปใส่พี่ป๊อปพี่ป๊อปแงบเลย
เงียบเลย ไก่จะเกลี้ยงละ
อ่ะกินให้หมดกินให้หมดเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงจานเนี่ยให้แม่ต้องล้าง เอาตักให้น้องด้วยน้องมอง เอา
น้องกิน
เอาป้อนป๊อป
เอาตักใหม่ตักใหม่อ่ะตักใส่ให้ ป้อนไปเลย
<laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยโอเค
ป้อนเลย
อ่ะป้อนป๊อปป๊อปรออยู่ อ๋อไม่ได้หรอไม่ได้หรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ป๊อปช่วยน้องก่อนอ่ะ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 น้อง อ่ะน้องหยิบมาน้องหยิบมา
ถือ
เอาเข้าปากตัวเองอ่ะ ป้อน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 ป๊อปมาโอ้เก่งจังเลย
โดน
เก่งจังเล
โดนผมหนูน่ะ
ยโอ
เก่ง้
เก่งที่สุดเก่งที่สุด
อ่ะน้องเกดบ้างน้องเกดบ้างไหม
<laughs> อ่ะป๊อปป้อนน้องคืนมั่งอ่ะ
ปับป้อนเลย
ป๊อปใช้มือเลยป๊อปใช้มือเลยอันนึงหยิบหยิบปุ๊บปุ๊บ เอาไม่กินเองละแสดงว่าเริ่มอิ่มเอามาพี่ป๊อปไม่กินเองพี่ป๊อปไม่กินเองให้น้องป้อน
ป๊อปใส่ให้ป๊อปใส่ให้
อ่ะให้ไปพี่ป๊อปไปใส่ให้อ่ะป้อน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 หนึ่งสองสามเอาใกล้ๆปากป๊อปหน่อย
ตกละ
ยังไม่พอใจละไม่ happy ละ แน่กินเองไม่ได้ก็บอกว่ากินเองไม่ได้พี่เหมียวเอ๊ะน้องจะรอป้อนเนาะ
อ่ะป๊อปใส่ให้ป๊อปใส่ให้
งำ
ลองกินไหมลองกินไหม
กินไหมกินไหมกินไหม
กินไหมบ้าง
งำปากใครนะ
มันจะตก
ปากจิ๋วโอ้
โอเค โอ้ย
เก่งที่สุดน้องเก่งที่สุด น้องใครเนี่ย
อ่ะป๊อปใส่ให้ ไว้ ตั้งช้อนตั้งช้อน อ่ะอันนึงนะ
โอเค อ่ะสิตักปากใครนะปากพี่ป๊อปหรือปากจิ๋วนะ
โอเค
ปากพี่ป๊อปโอ้
บางน้องเอง
ยเก่งจังเลย
เย้ ใครจะกินเรามากินช่วยกัน
ช่วยกินกินให้หมด ดูจมูกจิ๋ว อร่อยไหมนิ่งละแสดงว่าอิ่ม
ASMR เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
เสียงกลืนน้ำไง จิ๋วเก่งมากเลยเนี่ยจิ๋วเขาฝึกดูดน้ำวันเดียวเป็นเลยนะคะเพื่อนๆดูดน้ำเองได้เลย เมื่อก่อนนะต้องใช้ช้อนป้อนเวลาไปไหนมาไหนลำบาก
อัน
ลำบากยิ่งตอนที่อยู่ในรถเนี่ยจะลำบากมากเพราะว่าเราไม่มีช้อน
เดี๋ยวหกด้วย
ใช่
แต่ตอนนี้คือถือเลยกระติก แล้วหมาก็คือสั่งมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค เพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากช่องหน่อยพี่เหมียวเหมียวฝากช่องหน่อยแล้วก็พี่ป๊อปเล่นเกมโชว์ด้วยนะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Mommy Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแต่ว่า poppy ฝากอะไรอย่างหนึ่งนะคะ poppy กำลังแบบช่วงนี้เหมือน poppy จะทำเกมแนวเกี่ยวกับใช่ค่ะ
cast เกมไหม
cast เกมอะไรแบบนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะคะเกมที่ poppy จะ cast ก็จะเป็นเกมใน Roblox นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเล่นด่านไปเรื่อยๆด่านกระโดด obby อะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะอย่าลืมนะคะ
โอเค ในช่องของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ
ใช่ในช่อง Mommy Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย